สวัสดีครับ พาเข้าสวนอีกแล้วครับเมืองบุษดาครับ เห็นว่าหน่วยใหญ่ก็เลยทายให้พี่น้องเบิ่งน้ำครับนี่ครับโอ้ยหน่วยนี่ เป็นชุดที่ หลงไหวนะครับเนาะ หมายถึงว่าอาจชุดที่ห่อหลายๆตอนนั้นเก็บไปแล้วครับ ลงเหลืออยู่บ่จักหน่วยนะครับเนาะ หน่วยนี้ ประมาณห้าหกขีดได้ครับเนี่ยโอ้ใหญ่มากครับ หงเป่าสือหรือบักสีดาไส้แดงเนาะครับเนาะ พูดกับพ่อมีอยู่ครับ โอ้นะครับ ช่วงนี้กำลังติดหน่วยไม้ครับบ้านนี่ห่อไม้นะครับเนาะนี่ครับ หลังจากเขาเด็ดยอดไปครับนี่หน่วยนะครับเนาะ เบื้องต้นนี่ครับ อีกต้นหนึ่งครับผมโอ้ หน่วยติดมาใหม่ครับรุ่นใหม่ครับผมโอ้ฝนกลับมาครับบัดนี้ โอ้ยถ่ายคลิปปรับฝนมาปุ๊บครับนี่ เด็ดยอดไปครับหน่วยเริ่มติดแล้ว ปูนข้างในเพียบเลยครับ ถ้าต้นเขาได้ขนาดหรือว่าเขาใหญ่แล้วเขาจะติดหน่วยเองนะครับเนาะ ผมนี่ก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีเลยครับเอาธรรมชาติอย่างเดียวโอ้ครับ ฝนตกครับฝนตกนี่ครับหน่วยหนึ่ง ห่อสิบ่ได้ใส่กระดาษห่อนะครับเนาะผมห่อครับใส่เป็นถุงกัน ยู วี แบบนี้ครับนี่ อย่างเดียวนะครับเนาะ ผิวกับพอใช้ได้ครับบอถือว่ากับดำกับนั่นนะครับเนาะปูนกับแม่นนะครับ ปูนะครับ เดี๋ยวย้ายเบิ่งรอบๆกันครับ นี่ครับหน่วยที่ติดไม้ เดี๋ยวต้องมาคัดอีกทีนึงครับว่าอันไหน งามบ่งามต้องเด็ดออกคือกันนะครับเนาะ ต้นนี้เป็นต้นที่รอดน้ำท่วมปีที่แล้วครับก็เลยเฮ็ดให้ต้นใหญ่นะครับเนาะ อ่าประมาณนี้ครับ นี่เลย มึงช่วงนี้ครับช่วงติดหน่วยครับ โอ้ ยอดครับ ตอนแรกก็ยันว่าจะล่นถิ่มอยู่ปุ่นข้างในก็มีครับปุ่น นี่ข้างใต้นี่ก็มีอัน นะครับ นี่ก็มีอัน นี่นี่ตั้มๆนี่ก็มีอันครับแล้วก็ เมื่อกี้ผมแต่งออกกิ่งออกไปหน้อยนึงครับแล้วก็ตัดถิ่มไปกับมีครับ แต่ว่าหน่วยนี่โอ้พิเศษเลยครับใหญ่แฮง <laughs> อันเก่านี่แหละครับนี่โอ้ย ยอดครับ นี่ครับเบิ้ง นี่หน่วยครับติดแล้วครับแบบนี้โมลนแล้ว ซุ้มเทิงกะออกดอกไม้ครับปุ่น ปูนปลายปลายผลกับมีหน่วยผลครับ นี่มีหลายรุ่นครับ ว่าแต่เด็ดเขาจะแตกเอาง่ายนะครับเนาะติดหน่วยไหมครับนี่นี่อีกรุ่นหนึ่ง นี่รุ่นหนึ่งอันนี้ห่อแล้วนี่ครับ อันนี้พร้อมจะเก็บแล้วครับมือนี้ พร้อมจะเก็บมื้อนี้มีบ่จักหน่วยพอดีผม ที่แกะถุงออกไว้ครับนั่นโอ้ยมื้อนี้ได้ยังเนาะนี่เนาะเดี๋ยวเดี๋ยว เบิ่งกันครับ โอ้ยังครับมันยังเขียวอยู่ครับ หามาปลูกติดบ้านติดเฮือนไว้ครับเฮือนละต้นสองต้นเนี่ยโอ้ พอกินนะครับเดี๋ยวนี้ต้นพันธุ์กับบ่แพงนะครับเนาะ เบิ่งขนาดต้นครับ พอต้นใหญ่แล้วเขาบ่ได้เฮ็ดหยังมากมายครับมันเขาจะติดหน่วยของเขาเองพูดนะ ถ้าเพิ่นบ่แตกยอดเขาก็เด็ดยอดพอแตก พอเขาเด็ดยอดได้ประมาณจากอาทิตย์สองอาทิตย์เขาจะเริ่มแตกยอดใหม่ครับนี่แล้วก็จะออกดอกแบบนี้เลยครับนี่ หงเป่าสือพูนครับหน่วยหนึ่ง กลางต้นครับ พอได้กินครับมื้อนี้ ก็เริ่มใหญ่แล้ว พามาอัปเดตมาเบิ่งนะครับเนาะ หน่วยกระติดดีอยู่ครับนี่ เห็นบ่ครับนี่ก็แมนต้นหน่วยเดียวครับนี่ บอลลนครับนี่ พี่ นี่ก็หน่วย ฝนกระดอกอู้ฝนมาแห้งเด้อบัดนต้องใช้เสด็จปิดคลิปซ้ำนี่ครับพี่น้องครับขอบคุณที่รับชมนะครับเด้อ เดี๋ยวฝนตกครับฝนตก ฝนตกแล้วผมสิของโฮมนะครับเนาะ <laughs> ขอบคุณที่รับชมครับขอบคุณที่กดติดตามกันตั้งใจครับเดี๋ยว จัดการฝรั่งนวลนี่ไปกินนะครับ โอเคครับผมขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับผม